สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า พี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
เอ่อผมโฮปนะครับหรือใครๆในกลุ่ม
ครับผม
V-Strom เนี่ย ก็เรียกผมโฮป แปดร้อย ดี อี
ฉายานี้ได้มาไงพี่
ก็จริงๆ น่าจะเป็นคนแรกของกลุ่มแล้วกัน
ครับ
ที่ที่ที่ซื้อ แปดร้อย ดี อี มาใช้ แล้วก็ป้ายยาไปสัก
อืม
สองสามลำ แล้วก็ขยับจากเอ่อ V-Strom หกห้าศูนย์ กันขึ้นมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าตัวรถมันมันดี
ตอนแรกก็เห็นอีกคนหนึ่งขับ
ตอนนี้
หกห้าศูนย์ อ้าว มาอีกทีขับแปดร้อยดีอีเลยครับผม
ใช่ มาเป็นแปดร้อยแล้ว โดนโดนป้ายยาที่สังขบุรีให้ลองขับ
อ
ก็ปืรากฏว่าก็รู้
ม
feeling เลยว่ามันแตกต่างจาก หกห้าศูนย์ เยอะมาก เขาก็เลยกลับมาก็ทำเรื่องขออนุมัติแล้วก็ขาย
อ๋อ
หกห้าศูนย์ ต้องให้ลองคือรถพวกเนี้ยจะบอกแบบเราไปบอกเขาอย่างเงี้ยมันผมว่ามันมันไม่มันไม่เท่ากับได้สัมผัสเอง
อืม
ถ้าได้สัมผัสเองนะ
ครับ
feeling มันจะแบบว่า เออว่ะ กูต้องต้องใช่ต้องแบบเนี้ย
จริงพี่เหมือนผมตอนนั้นอะไปเดินมอเตอร์โชว์ไม่ได้คิดอะไรเลย
เออ เออ
เซลล์บอกว่ามีรถให้เล่นข้างล่าง ลองลองไปเล่น
ลองไป test ใช่ไหม
เรียบร้อย อ่า แล้วทำไมพี่ถึงเลือกซื้อ V-Strom แปดร้อย ดี อี ครับ
คือจริงๆเนี่ย V-Strom เนี่ยไม่ได้อยู่ใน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 แผนการซื้อเลย
ครับผม
แผนการซื้ออันดับหนึ่งก็คือ Honda
ครับ
Transalp เจ็ดห้าศูนย์ อันดับสองก็คือ Yamaha Tenere อันดับสามเนี่ยเป็น
อ๋อ
Suzuki แปดร้อย ดี อี เนี่ยแหละ
ครับ
เพราะว่าจากข้อมูลเราเปรียบเทียบกันมาแล้ว เราเราคิดว่าคือ Honda ได้เปรียบก็คือจุดแข็งก็คือศูนย์บริการ
อืม
และเราเดินทางเราออกรถมาโจทย์เราเลยคือเราต้องการเดินทาง
ครับ
ท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราต้องการรถที่มัน maintenance ง่ายไปที่ไหนใครก็ซ่อมได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
พอบิ๊กวิงนี่มีเยอะจริง
ใช่
ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับ แต่จริงๆ Honda ไม่น่าตัด Choice Quick Shifter ออก อันนี้ต้องบอกตามความเป็นจริงเลยว่า
อืม
ทุกอย่างมันคืออาจจะด้วยเรื่องราคา
ครับ
ราคามาเป็นอันดับแรก
อ๋อ พอเขาทำราคาได้เลยตัดออก
อ่า ใช่ มันก็ตัดออก แต่ว่าเราอะไม่ได้สนทางด้านราคา
ครับ
เราสนใจ ออปชัน แล้วก็ main หลักสำคัญเลย คือ Voucher
<laughs> ผมก็โดน voucher
<laughs>
โอ้ แล้ว
Voucher
แล้วมันทบไปทบมา เอ้ย
เออเอ้ยมันมันแต่ว่า
ใกล้เคียงอืม
กลับกลายเป็นว่าเราได้รถมาแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันมีข้อดีทั้งหมดนะ มันก็มีข้อเสียในสิ่งที่เราคิดว่าเราเราไม่ค่อย
ใช่ครับ
คือเรามันเป็นมนุษย์เมืองอ่ะ
ฮะ
เราไม่ค่อย ต้องการแบบเขาเรียกอะไร อย่างเอาเรื่องยกตัวอย่างยางในอย่างเงี้ย
อ่า
เออผมก็เป็นขี่ทางดำสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางดินสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นคือเราก็อยู่บนทางดำเนี่ยซะเยอะ เพราะฉะนั้นยางที่เป็นเขาเรียกอะไร
ชุบเลย
tubeless
ครับ
มันก็สำคัญมากกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่คลาสนี้ทั้งสามค่ายตัดออกหมดเลยนะ tubeless
ใช่
ไม่มี
ไม่มีเลย
ต้องเสริมหมดนะ
ต้องทำต้องเอาต้องเอามาทำหมด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกที่ได้ขี่ ได้ขี่รถคันนี้มาประมาณ สี่ห้า เดือน ก็ก็จับ feeling ได้ละ เพราะว่าตอนเนี้ยคันนี้ถูกเปลี่ยนเป็น tubeless แล้ว
อ๋อที่ตัดสินใจเลือกก็เพราะเหตุนี้นี่เอง
อ่า ใช่ เพราะว่าในความคุ้มค่าก่อน ความคุ้มค่า
ค่า
option
ออปชั่น
ในตัวรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเลยเครื่อง
อืม
มันเป็นเครื่อง parallel แล้ว
อ๋อไม่ใช่เป็น
เออ
V twin
มันไม่ได้เป็น V แล้ว มันไม่ได้เป็นเครื่อง V
อ่ามันแตกต่างยังไงพี่
คือไอ้เครื่อง V เนี่ยมันทำให้สรีระตอนที่เรายืนขี่อ่ะ
ครับ
มันหนีบถังไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ้ balance ถ้าเราแบบว่าเราหนีบถังได้อ่ะ feeling ของการ control รถอ่ะ มันก็จะดีมากกว่า
อืม
ประมาณนั้น แต่ว่ามันก็ให้มาดีนะ หมายถึงช่วงล่าง ถ้าคุยกันเรื่องช่วงล่าง โช้คหน้าก็เป็น full adjust หลังก็เป็น
อืม
full adjust มันก็ให้แบบมาเต็มเต็ม max อ่ะ คือญี่ปุ่นไม่กักเลย
ใช่ครับ
เออ อันนี้ต้อง
อ๋ออันนี้มาจากญี่ปุ่น
อ่า ญี่ปุ่น อันนี้เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร ถ้าเป็นถ้าเป็นศัพท์ทางการก็เรียกว่ารถ ซี บี ยู
อืม
ก็คือแพ็คลังมาเลย
ประกอบแค่ล้อ
ประ ประกอบมาประกอบที่ที่ศูนย์เนี่ยก็มีแค่ล้อ
ครับผม
แค่นั้น ในส่วนของแต่งของคันนี้ก็ที่ใส่เข้าไปก็มีสปอตไลท์ตัวบนที่เป็นของเจเปดอันนี้ก็ให้ความสว่างมากทีเดียว ก็ต้องบอกว่ามากเลย สว่างจ้าทีเดียว แล้วก็
เห็น เห็นมันมีปรับระดับได้ด้วยใช่ไหมพี่
เออ มัน มันสามารถ dim ได้อะ มัน dim แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยดูจากตัวเนี้ย ตัวเนี้ย มันสามารถปรับขึ้นลงตามที่เราต้องการได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ความที่แบบจะไปดราม่ากันเรื่อง
อ๋อแย่งตาเขา
เรื่องแยงตาอะไรเงี้ย ก็ตัดปัญหา เพราะว่าก็เลยตัดสินใจซื้อแบบที่มัน dim ได้
อืมเหมือนเราเปิดเป็น daylight ก็ได้นะ feel
Daylight ใช่ ก็เป็น
ประมาณนั้นเลย
เพราะว่าไอ้ที่เห็นสีเหลืองเนี่ย
ครับ
มันเป็นแค่ฝาครอบ แค่นั้นเอง
อ๋อ
มันเป็นแค่ฝาครอบ ปกติมันเป็น
เอาแล้วมันไม่หลุดเหรอพี่
ขาว ไม่ มันเป็นสูญญากาศดูด
อ๋อครับ
พอใส่เข้าไปมันก็ดูด
แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นใครแต่งเลยเนาะอันเนี้ย
ไม่ ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนใคร <laughs> คอนเซปต์ต้องไม่เหมือนใคร แล้วก็อันที่สองก็เป็นการ์ดแฮนด์ซึ่งอันเนี้ยที่เปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่ว่าการ์ดแฮนด์ของโรงงานไม่ดีนะ คือการ์ดแฮนด์ของโรงงานอ่ะดีตัดลมได้ดี เพราะว่ามันมีส่วนต่อมาจากชิลชิลหน้าเนี่ย พอเวลาลมมันส่งมาเนี่ยมันกันลมได้ดี แต่ว่าปัญหาของผมอะโดยส่วนตัวแล้วอะคือเวลาเราขี่เนี่ย แล้วถ้าลมไม่เข้าเหงื่อเราจะออกที่มืออะไรประมาณนั้น ก็เลยหาของของนอกแล้วกัน ก็ไปเอาของ Evotech มาใส่แทน นี่ของ Evotech
แล้วมันไม่ต้องแปลงอะไรเลยใช่ไหมครับ
ก็ใส่เข้าไปก็ทำแค่ชุดรองขาของ Evotech แค่นั้น
อ่าต่อไปครับ
แล้วก็ตัวตัวที่น่าจะ
ไฮไลท์เลย
หายากเออไฮไลท์เลยก็น่าจะเป็นชุด rack กับคือปี๊บเนี่ยก็หาซื้อได้ในเมืองในบ้านเรา แต่ว่าชุด rack นี่แหละที่ที่ใครน้อยน้อยน้อยคนที่จะ
จริงพี่พวกอุปกรณ์ แปดร้อย ดี อี เนี่ยหาไม่ค่อยได้เลยบ้านเรา
หายากเพราะว่ารถมันใหม่ในบ้านเรา แต่ว่าจริง ๆ แล้วในยุโรปอ่ะมันขายมาแล้วประมาณปีครึ่ง เพราะฉะนั้นในยุโรปก็จะมีมีหลายแบรนด์ที่เรารู้จักพวก เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Tech อะไรเงี้ย มันก็จะทำทำหมดแล้วทั้งคัน
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าปัญหาของคนไทยก็คือจะทำยังไงในการที่จะสั่งแล้วก็ชิปเข้ามา นั่นแหละคือปัญหา
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นขาตรงรุ่น มันเป็นเป็นชุด rack ตรงรุ่น
ข้อดีของการตรงรุ่นก็คืออะไรพี่
ไม่ต้องแปลงเลย มาถึงแกะกล่องแล้วก็ใส่น็อต
อืม แล้ว
เอาเอาน็อตเอาน็อตตัวที่เป็นของโรงงานซูซูกิอะออก แล้วก็เขาจะมีน็อตรองพวกเนี้ยมาให้ มาให้หมดเลย แล้วเราก็แค่เอาชุดเนี้ยใส่กลับเข้าไป
โอ้
อ่า
แล้วเหมือนแบบว่าสรีระของแหลกเนี่ยมันมันสอดคล้องกับตัวรถด้วยใช่ไหมพี่
ก็ก็จริงๆ ถ้าเป็นถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะอยู่สามสิบเจ็ดลิตร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสามสิบเจ็ดลิตร ความกว้างสองข้างเลยอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินแฮนด์
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าแต่ถ้าใส่ลองลองลองเอาสี่สิบสองลิตรแขวนแล้ว มันกลับกลายเป็นว่ามันมากกว่าแฮนด์มันจะขับลำบาก ก็เลยเอาแค่สามสิบเจ็ดลิตร
อ๋อ
แต่สามสิบเจ็ดลิตรก็ก็จุเยอะนะ
ครับผม
เยอะมาก
สวยเลยพี่แหลกตัวนี้แล้วสมมติถ้ามีคนอยากได้ทำไงเนี่ยพี่
ก็ก็ลองสั่งกันดูผมว่าเดี๋ยวนี้โลกมันแคบ เดี๋ยวนี้โลกมันไม่ค่อยไม่ค่อย ใครๆก็สั่งได้ ก็หาชิปปิ้งดีๆ เก่งๆ เขาก็นำเข้าให้ได้
แล้วตัวแทนที่ไทยเขา
คือจำนวนรถอย่างว่าซูซูกิมันน้อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยมีใครสนใจในแบรนด์ซูซูกิเท่าไหร่
ครับผม
แต่ถ้าเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็น Honda Africa Twin
โอ้โห
โหเพียบ
ของเล่นเพียบครับ
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็จะมี แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในกลุ่ม เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเฉพาะในกลุ่มอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะแบบสั่งเข้ามากระเป๋าติดถังน้ำมัน
ครับ
ก็เป็นของเจ้าเจร้านโลโบ อ่ะ อันนี้อีกอัน
อ๋อ
อันนี้เป็น ซีจี
ซีจีหน้าตาเป็นไงพี่
ก็ ก็คือมันเป็นตัวที่เอาไว้ลิงก์กับ CarPlay มือถือ เราจะได้ไม่ต้องเอามือถือมาไว้ตรง handlebar แล้ว เพราะว่าการที่เอามือถือมาไว้บน
อ๋อ
handlebar เนี่ย โทรศัพท์ผมพังไปแล้วสองเครื่อง
จริงพี่
<laughs> เพราะว่าพังนี่พังไม่ได้พังอย่างอื่นนะ คือพังเรื่องกล้องอย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อเป็นจะเป็น stabilize ของกล้อง
เอ่อแต่ว่าตอนเนี้ยเอ่อแต่ถ้าตอนเนี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันแบ่งหน้าจอ สมมุติว่าเราลิงก์กับ กับบลูทูธในหมวกกันน็อกเราเนี่ย เราก็สามารถฟังเพลงไปด้วย แล้วก็เราก็จะดูแผนที่ไปด้วยก็ได้ หน้าจอมันก็เหมือนมือถือเราเลยอ่ะ เราสามารถโทรออกก็ได้ เราสามารถฟังเพลงดูแผนที่จะดูข้อความก็ทำได้หมด แล้วลื่นหมายถึงผิวสัมผัสในหน้าจอ
อันนี้เป็น Apple Car ใช่ไหมพี่
Apple Car มันมันเลือกได้สองอย่างก็คือจะเลือกเป็น Apple CarPlay ก็ได้ ใครใช้ Android
อืม
ก็ Setting Android
อ๋อมีสองระบบให้เลือกเลย
อ่าเพียงเอ่อเพียงแต่ว่าในตัวเราอ่ะเราใช้ Apple ก็เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ CarPlay
อ่าหน้าจอก็จะคุ้นเคยกับสาวก Apple
เออประมาณนั้น
อ๋อแล้วสรีระนี่เหมาะ
เหมาะเพราะว่ามัน balance กันกับกับกับหน้าจอของของตัวรถที่ให้มา อันนี้คือที่ที่เพิ่งทำมาใหม่ล่าสุดแล้ว แล้ว feeling ดีกว่าเก่าเยอะเลยก็คือการไปทำไอ้ tubeless คือเอายางในกับยางนอกที่มาจากโรงงานอะออกไป แล้วก็สั่งยางที่เป็นเรเดียนเข้ามาใหม่ แต่ตอนเนี้ยข้างในเนี่ยไม่มียางในแล้ว ก็คือเราไปทำระบบที่เรียกว่าซีล ซีลข้างใน เพราะฉะนั้นไอเนี่ยก็จะเหมือนไม่ได้ใช้ยางในแล้ว ก็จะเหมือนกับเป็นรถยางเรเดียนตามปกติเลย
ครับผม
feeling ที่ได้เพิ่มจับได้เลยก็คือหนึ่งน้ำหนักจากใต้ล้อหายไป หนึ่งจุดสี่ กิโล เพราะฉะนั้นมันเบาจากใต้ล้อทำให้ตัวรถหน้าคล่องขึ้น รถเบาขึ้น feeling การขับขี่การเข้าโค้งดีขึ้น ก็ อยากให้ คนที่ใช้ แปดร้อย ดี อี ใส่ใจเรื่องนี้นิดนึง มันดีขึ้นจริง อยากให้ไปทำกัน ก็ขอ ให้เครดิตร้านเขานิดนึงแล้วกัน ก็ วี พี Tubeless นะครับ ลองไป search หาตามหน้าเพจเอาแล้วกัน อันนี้เขา ก็ ทำมาให้ ก็ คืออันเนี้ยเป็นประสบการณ์จาก พี่ๆในกลุ่ม ที่เขาใช้ Africa Twin แล้วเขาก็ไปทำ tubeless มาแล้ว ซึ่งเขาทำมาก่อนหน้านี้ ซึ่งนับจากที่เขาทำจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ สี่ ปีแล้ว ซึ่งไม่เคย maintenance อะไรเลย เพราะฉะนั้นถือว่า วี พี Tubeless ค่อนข้าง ใช้ได้ ฝีมือผ่าน
อ่ะอีกอย่างหนึงพี่อันนี้คือกระทะเดิมเลยใช่ไหมพี่
อันนี้คือล้อเดิม ล้อเดิมโรงงานนี่แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราเขาให้เขาทำปรับตั้ง ตัวนี้คือตัวปรับตั้งของในแต่ละซี่ลวด
ครับ
ให้มีความตึงที่มันเท่ากัน คือร้านนี้เขาก็ตั้งให้ด้วย
อ่ะ สมมติถ้า tubeless เนี่ย เราสามารถแก้ซิกลวดได้ไหมพี่
ก็ไม่ตอนนี้คือ
ถ้ามัน
คือคือตอนนี้มันจะไม่หย่อนแล้วเพราะหัวน็อตที่อยู่ข้างในอ่ะมันถูกซีลปิด
หย่อนมา อ๋อมันฟิกเลย อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นยางในเนี่ย มันเป็นแค่ยางในไปกดทับหัวน็อต
ครับ
เท่านั้น เพราะฉะนั้นมันก็
คลาย
คลายได้ มันสามารถคลายตัวได้
อ๋อ
มันถึงหย่อน แต่ถ้าตอนนี้ ตัวน็อต ที่อยู่ด้านในตรงแกนกลางเนี่ย มันไม่สามารถขยับได้
ครับ
มันก็จะไม่ไม่หย่อน และอีกอย่างที่แบบว่าอยากให้รีบๆทำกัน เพราะว่าที่เจอมามัน มันมีน้ำซึมเข้าไปในวงล้อ
อืม ครับ
แล้วมันก็ไปกัดไอ้พวก สีที่เป็นสีทองทองเงี้ยบ้างแล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
ก็อยากให้รีบๆทำกัน เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นาน มันก็จะกัดกร่อนไปเรื่อยทำให้ล้อผุ
ครับผม เราอีกอย่างหนึ่งครับขอสอบถามหน่อยครับทำไมถึงเลือกตัวนี้ครับ ยางลายนี้
อ๋อไอ้ไอ้ Pirelli เนี่ยมันมันไอ้ เอส ที อาร์ Rally เอส ที อาร์ เนี่ยมันติดมาตั้งแต่ เดิมเคยใช้พวก Ducati Desert Slate แล้วก็เลยได้รับ feeling ของหนึ่งคือไม่หอนสองคือสามารถไปมันเป็นยาง half half อ่ะก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย คือมันยังไม่ถึงกับ แปดสิบ ยี่สิบ นะ คือถ้ามันไปขนาดนั้นอ่ะมันมาวิ่งบนถนนดำซึ่งโจทย์ของคันนี้เราเอาไว้เดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นจะอยู่บนทางดำ เยอะกว่าทางดิน แต่ว่ามันก็ไปได้จากประสบการณ์ที่เคยใช้มา เพราะเราจะเห็นจากแบบร่องข้างหลัง ของยางมันก็มีบ้างที่เยอะพอสมควร อ่า เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเอาสลัดพวกโคลนหรืออะไรเงี้ย แล้วเห็นร่องหนาขนาดเอานิ้ววางได้เนี่ยนะ แต่ว่าเรื่องเสียงเรื่องหอนไม่มีเลย อันนี้คือข้อดีของยาง Pirelli Rally เอส ที อาร์
อ่าประสบการณ์ใช้เจ้า แปดร้อย ดี อี เป็นไงบ้างพี่
ก็ ต้องบอกตามตรงนะว่าตั้งแต่รับรถมา ห้า เดือนก็ค่อนข้างถูกใจทั้งด้านพละกำลังช่วงล่าง โหมดการขับขี่ค่อนข้างชัดเจน หมายถึงว่า มันมันปรับได้ง่ายกว่า ยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ยปุ่มค่อนข้าง setting ยากพอสมควร หลังจากที่เคยใช้มาเยอะพอสมควร แต่ว่าพอมาเจอ Suzuki เนี่ยกดไม่กี่ทีหน้าจอเนี่ยถูกเลื่อนไปเปลี่ยนตามที่เราต้องการได้เลย คือไอการใช้รถเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆซื้อมาควร ควรขี่มัน เราอย่าซื้อมาแล้วจอด ซื้อมาแล้วจอดเนี่ย มัน ตัวรถมันเสียหายหมด ต่อให้เป็นรถใหม่ก็ตาม